สวัสดีนักเรียนชั้นป.3 นะคะสำหรับป.3/1 นะคะ วันนี้จะเป็นการแก้โจทย์ปัญหา การคูณนะคะ โดยคุณครูอารีรัตน์ ทวีเศรษฐ์นะคะ หรือครูนุ่มนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอเป็นคลิปการสอนละกันนะคะ คราวนี้ในเรื่องของโจทย์ปัญหา การคูณ จำนวน2หลักกับจำนวน2หลักนะคะ เมื่อเราเจอโจทย์เราต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะคะ ในลำดับแรก คราวนี้มาดูข้อแรกนะคะ เขาบอกว่าอารีขายผ้าเช็ดหน้า 36 ผืน ราคาผืนละ 15 บาท อารีได้เงินทั้งหมดกี่บาท คราวนี้เราไปวิเคราะห์โจทย์กันก่อนนะคะ ในการวิเคราะห์โจทย์นะคะ เราต้องรู้ว่าตรงไหนคือ โจทย์ถาม ตรงไหนคือโจทย์กำหนดนะคะ ในข้อนี้นะคะ โจทย์ถามก็คือส่วนสุดท้ายของโจทย์นะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมจะเป็นโจทย์ถามนะคะ โจทย์ถามว่าอารีได้เงินทั้งหมดกี่บาทนะคะ คราวนี้สิ่งที่โจทย์กำหนดหรือโจทย์กำหนดให้มีอยู่2ส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือส่วนแรกอารีขายผ้าเช็ดหน้า 36 ผืน ส่วนที่2ก็คือราคาผืนละ 15 บาทนะคะ คราวนี้จากโจทย์นะคะ เราดูซิว่าจะใช้วิธีอะไร จากโจทย์นะคะ มีผ้าเช็ดหน้า 36 ผืนนะคะ ราคาผืนละ 15 บาท แสดงว่าผืนที่ 1 15 บาท ผืนถัดไปผืนที่2ก็ราคา 15 บาท มันจะเป็นการเพิ่มขึ้นทีละ 15 บาทนะคะ เพิ่มขึ้นครั้งละ 15 บาท เพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกัน ทั้งหมดมี 36 ผืนก็คือเพิ่มขึ้นไป 15 ครั้ง ทั้งหมด 36 ครั้งนะคะ เพิ่มไป 15 บาท โทษทีค่ะ เพิ่มไป 15 บาท ทั้งหมด 36 ครั้งนะคะ คราวนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นการเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกันนะคะ จะเป็นวิธีคูณนะคะ เราจะใช้ในรูปของการคูณเลยนะคะ หาคำตอบได้จาก 36 คูณ 15 นะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น 36 คูณ 15 นั่นเองนะคะ เมื่อเราได้ประโยคสัญลักษณ์แล้ว นักเรียนก็ไปตั้งคูณนะคะ ตั้งคูณจำนวน2หลักคูณ2หลักนะคะ เพื่อหาคำตอบออกมา การคูณคุณครูได้สอนไปแล้วนะคะ ในชั่วโมงที่เราเรียนออนไลน์นะคะ ตั้งหลักให้ตรงกัน ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะได้จากหลักหน่วยขึ้นไปคูณ แล้วก็ได้จากหลัก10ขึ้นไปคูณ เสร็จแล้วบวกกันก็กลายเป็นคำตอบสุดท้ายนะคะ เพราะนั้นข้อนี้เมื่อเราไปคำนวณหาคำตอบแล้วนะคะ ได้ 540 บาทนะคะ ได้ 540 บาท เพราะนั้นเราก็ตอบนะคะว่าอารีได้เงินทั้งหมด 540 บาทนะคะ ดูข้อต่อไปค่ะ ชาวสวนปลูกมะพร้าว 43 แถว แถวละ 24 ต้น ชาวสวนปลูกมะพร้าวทั้งหมดกี่ต้นนะคะ เราไปวิเคราะห์โจทย์กันเลย โจทย์นะคะ โจทย์ที่ให้มานะคะ เรามาดูว่าใช้วิธีอะไรนะคะ เขาบอกว่ามีการปลูกต้นมะพร้าวนะคะ ชาวสวนปลูกต้นมะพร้าว 43 แถว แถวละ 24 ต้น แถวละ 24 ต้นก็คือเพิ่มขึ้นครั้งละ 24 นะคะ เพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกันก็คือการคูณนะคะ เพราะฉะนั้นหาคำตอบได้จากเอา 43 คูณ 24 นะคะ เราก็สามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ออกมาได้เป็น 43 คูณ 24 คำตอบนะคะ นักเรียนก็ไปตั้งคูณจำนวน 2 หลักคูณ 2 หลักนะคะ 43 คูณ 24 เมื่อได้ผลลัพธ์แล้วก็เอามาตอบนะคะ ข้อนี้นะคะคุณครูหาได้ คำตอบก็คือชาวสวนปลูกมะพร้าวทั้งหมด 1,032 ต้นนะคะ คราวนี้เรามาดูการเติมคำตอบในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ จะเป็นโจทย์ปัญหามาให้นักเรียนวิเคราะห์โจทย์ว่าใช้วิธีอะไรเสร็จแล้วก็หาคำตอบให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ นมข้นหวานลังหนึ่งมี 24 กระป๋อง ร้านค้าซื้อนมข้นหวานมา 12 ลัง ร้านค้ามีนมข้นหวานกี่กระป๋องนะคะ คราวนี้วิเคราะห์โจทย์ก่อนเลยนะคะ มี 24 กระป๋อง 1 ลังนะคะ มี 24 กระป๋อง ซื้อมาทั้งหมด 12 ลัง แสดงว่าเป็นการเพิ่มขึ้นครั้งละ 24 นะคะ เพราะว่าในลังนั้นน่ะ บรรจุอยู่ 24 กระป๋อง ซื้อมาทั้งหมด 12 ลัง เพราะนั้นลังแรกก็มี 24 ลังที่ 2 ก็มี 24 กระป๋อง เป็นการเพิ่มขึ้นครั้งละ 24 เพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกัน เป็นการคูณ เราก็นำ 24 ไปคูณกับ 12 นะคะ ก็ไปตั้งหาคำตอบนะคะ 24 คูณกับ 12 ตัวที่อยู่ในหลักหน่วยขึ้นไปคูณก่อนนะคะ 2 4 เป็น 8 2 2 เป็น 4 ได้ผลลัพธ์ จากการนำตัวที่อยู่ในหลักหน่วยขึ้นไปคูณ เสร็จแล้วเราก็นำตัวที่อยู่ในหลัก10ขึ้นไปคูณ นั่นก็คือเลข 1 นะคะ ก่อนจะคูณอย่าลืมใส่0ยึดหลักหน่วยไว้นะคะ เสร็จแล้วก็เอา 1 ขึ้นไปคูณ 4 1 4 ได้ 4 1 2 ได้ 2 เสร็จแล้วนำ2บรรทัดมาบวกกันนะคะ เป็น 8 4บวก4เป็น 8 แล้วก็ 2 นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ร้านค้ามีนมข้น 288 กระป๋องนะคะ ต่อไปข้อที่2นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนหาคำตอบเองนะคะ โจทย์ข้อที่2ก็คือตรงนี้เลยนะคะ จัดเก้าอี้ในห้องประชุม 39 แถว แถวละ 18 ตัว ห้องประชุมมีเก้าอี้ทั้งหมดกี่ตัว ข้อนี้นักเรียนหยุด วิดีโอไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเขียนโจทย์ลงไปในสมุดแล้วก็หาคำตอบนะคะ ข้อที่2หาเองนะคะ พอหาข้อที่2เสร็จแล้วให้นักเรียนมาหาคำตอบข้อที่3ด้วยนะคะ ในข้อที่3 พานีขายขนมเค้กราคาชิ้นละ 45 บาท ขายได้ 55 ชิ้น ยานีจะได้เงินทั้งหมดกี่บาทนะคะ ข้อนี้นักเรียนก็ หยุดวิดีโอไว้นะคะ แล้วก็ลอกโจทย์ลงไป แล้วก็ไปหาคำตอบนะคะ เขียนคำตอบลงไป ทำลงในสมุดนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนอย่าลืมถ่ายรูปส่งลงในห้องส่งงานวิชาคณิตศาสตร์นะคะ คุณครูให้ทำแค่ข้อ 2 และข้อ 3 นะคะ ทำข้อ 2 ตรงนี้แล้วก็ทำข้อ 3 แล้วก็ส่งนะคะสำหรับวันนี้เจอกันเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงออนไลน์ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ